สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพามารู้จักกับร้านที่เปิดในโซนใหม่นะคะซึ่งเป็นโซนสัตว์เลี้ยงก็จะเห็นนี่เรียงจากตรงนี้มาเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดปลานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เจเจมอ ประตูสาม คือจอดรถแล้วก็ลงมาจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็เดินมา ร้านที่เราจะแนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นร้านสายปลากัดอ่า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่อุแล้วพี่อุสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อุแนะนำหน่อยปลากัดป่าที่พี่กัวเอามาขายเนี่ย เป็นยังไงทำไมเขาถึงเรียกปลากัดป่าคะ
ปลากัดป่าบ้านเราจริงๆมันมีอยู่หกสายพันธุ์นะคะ
ค่ะ
มีอีสาน อีสานหางลาย มีปลาภาคกลาง มีมหาชัย
ค่ะ
มีใต้และตะวันออกค่ะ หลักๆมีอยู่แค่หกสายพันธุ์
หกสายพันธุ์
ที่เขาเรียกไอ้ปลากัดป่าเพราะว่าพวกนี้มันพ่อแม่เขามาจากป่าทั้งนั้นเลยค่ะ แต่พวกนี้มันเป็นมันเป็นปลาที่เราเอามาเพาะแล้ว แต่ก็ยังเป็นเลือดป่าร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แล้วก็จะมีพิเศษหน่อยอะอย่างอ่ะพี่ให้เปิดให้ดูตัวอย่าง
ตัวไหนเอ่ย
อันนี้อีสาน
อ่าฮะ
นะอันนี้คือปลาอีสาน ที่มีพบในภาคอีสานทั่วไป แล้วก็ตัวนี้จะเป็นติดติดกันมาเนี่ย เป็นอีสานหางลายหรือว่ากีตาร์ค่ะ
ได้ได้
ปลาตัวนี้น่ะจะมีเฉพาะที่บึงโขงหลงที่เดียวค่ะ
คือการพบได้นอนแล้วอันเนี้ยคือเราเพาะพันธุ์มาจากไหนยังไงคะ
ก็คือแรกๆเลยอ่ะพ่อแม่พันธุ์เราก็จับมาจากธรรมชาตินี่แหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เพาะพันธุ์พัฒนารูปทรงพัฒนามาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นปลาพวกปลาป่าเลือดเลือดป่าร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่อะค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยเขาบอกว่าปลากัดป่าคือเขาจะดุกว่าปลากัดที่เป็นพวกนีโม่กาแล็กซี่อะไรเงี้ยอันนี้จริงไหมเอ่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ เพราะปลาป่ามันจะแบบว่าเขาเรียกอะไร มันจะปราดเปรียวมีความดุดันกว่าพวกกว่าพวกปลาแฟนซีเลยอะค่ะ อืม
อันนี้พี่อูทราบไหมคะว่าถ้าเขาอยู่แบบในตามธรรมชาติอย่างเงี้ยเขาจะอยู่เป็นฝูงไหมหรือว่าก็อยู่ใครอยู่มันตัวเดียวเลย
อยู่เป็นฝูงไหมเหรอ เขาจะไม่อยู่รวมกันค่ะ แต่ว่าจะกระจายกันอยู่ในในแหล่งเดียวกัน ก็จะมีอาณาเขตของใครของมันอยู่อะค่ะ
อืม ก็แยกๆกันไปเนาะ
ใช่
แล้วก็ให้พี่อูแนะนำหน่อยว่าปลากัดป่าเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ในแต่ละสายพันธุ์น่ะแตกต่างกันยังไงบ้างอย่างแนะนำอย่างที่ร้านมี
เดี๋ยวนะ
ฝั่งนี้ก่อนเริ่มจากอีสานก่อน
อีสาน เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูก่อน
คือต้องเปิดให้เขาเห็นหน้ากันเขาจะได้แบบขู่กันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ เพราะบางทีถ้าพวกเนี้ยมันไม่เล่นหรือว่าตกใจอ่ะตัวจะซีดไม่มีสีเลยอะค่ะ แต่ถ้า
อ๋อสีมัน drop ได้ด้วยเหรอคะ
คือถ้าตกใจปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีสีเลยค่ะบนตัวจะซีดไปหมดเลย
แต่คือเดี๋ยวสักพักมันก็กลับมาหรือเปล่า
ใช่อย่างเงี้ยถ้าเวลาขู่สีจะมาสีจะเข้มขึ้น เหมือนขู่คู่ต่อสู้อะค่ะ อย่างเนี้ยปลาอีสาน อีสานลักษณะเด่นของเขาคือเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า ปลากัดป่าอีสานหน้างู
หน้างู
อ่ะดูตรงแก้มเขาค่ะมันจะมีเกล็ด ตรงตรงตรงหัวเขาเห็นไหมตรงแก้มนะมันจะมีเกล็ดคล้ายๆเกล็ดงูอะค่ะ
อืม
อืมอันนี้ลักษณะเด่นของปลาอีสานนะแล้วก็เกล็ดเขาก็จะเป็นว่าเกล็ดจะเป็นลักษณะข้าวหลามตัดอะค่ะ
อื
เกล็ดปลาอืม
ม อันนี้คืออีสานเลย
อ่ะใช่ค่ะอีสาน
แล้วถ้าเป็นพวกแก้มแดงอย่างข้างล่างเนี้ยคะ
เดี๋ยวนะ แก้มแดงนะเดี๋ยวพี่เปิดดู
แก้มแดงนี่เป็นของจากภาคอะไรเอ่ย
เป็นปลาภาคเรียกง่ายว่าเป็นปลาภาคกลางเลยค่ะพวกนี้แก้มแดง
เป็นของพวกภาคกลาง
ใช่ก็พบในภาคกลางทั่วไป เห็นไหมลักษณะลักษณะเขา
อ๋อลักษณะเขาคือจะมีป้ายแดง อยู่ที่แก้ม
เวลาดูตัวแก้มอ่าใช่ใช่เห็นปะเวลาเขาเวลาเขาขู่กันอ่ะตรงแก้มมันจะมีแบบ ขีดสีแดงๆอ่า
สีแดง
ภาคใต้จะเป็นปลาที่ตัวเล็กนะคะของปลาป่าจะเป็นปลาที่ตัวเล็กแล้วก็นี่ ดูหางเขาจะเป็นเป็นใบพัดแล้วก็จะเป็นไอตัวสีแดงๆจะเป็นเขาเรียกว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอะค่ะ
ค่ะ
แล้วตรง ก็จะมีไอ้ตรงชายน้ำข้างล่างอะ
ข้างล่างอืม
อาจจะมองลักษณะเป็นหยดน้ำอะค่ะ พี่ไม่พี่ไม่แนะนำให้เลี้ยงในโหลเล็กอะค่ะเลี้ยงในในโหลโหลโหลที่ใหญ่จะดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนเขาจะได้ว่ายว่ายได้สะดวกอะค่ะ
อือฮึ
ถ้าอย่างนี้มันมันก็จะแคบไป
เนาะ
เพราะอย่างอย่างพวกฝรั่งเวลาเขาซื้อไปที่เขาจะชอบแบบจัดเป็นตู้ไม้น้ำอะ
คง ค่ะ
แล้วก็ปลากัดพวกนี้ไปลงแบบนั้นเลย
แต่ก็ต้องเลี้ยงตัวเดียวหรือเปล่า
เขาไปเลี้ยงรวมกับปลาอื่นก็ได้เลี้ยงรวมกับกุ้งหรือปลาที่มันตัวเล็กๆอะได้แต่ถ้าไปเลี้ยงรวมกับปลากัดเดียวกันไม่ได้
ในตู้ เขาจะกัดกันเอง
กัดกันใช่
อืมแล้วอันนี้เขากินอะไรเป็นอาหารนะคะ
จริงๆพวกปลากัดเลยอ่ะทุกชนิดแหละไม่ว่าจะเป็นพวกแฟนซีหรือปลาป่าจะนิยมกินพวกอาหารสดอะค่ะเป็น
อาหารสด
ไรแดง หนอนแดงไส้เดือนน้ำอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าแบบว่าเอาตามความสะดวกของคนเลี้ยงอ่ะก็ใช้อาหารเม็ดก็ได้ค่ะเขาก็กินเหมือนกัน
แล้ว ค่ะแล้วของพี่อูนี่เลี้ยงอะไรให้เขาอะคะ
พี่เลี้ยงอาหารสดค่ะเพราะที่นี่ที่จตุจักรมีขาย
ไม้น้ำนี่คืออะไรเอ่ย
เป็นต้นเฟิร์นก้านดำอะค่ะใส่เพื่อให้เขาไม่เครียดอะค่ะมันเลียนแบบธรรมชาติแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไม้ชนิดเนี้ย
อืม
มันทนนะคะใช้ได้นาน ใช้ได้นาน
ค่ะ
สองสามเดือนพี่จะเปลี่ยนอยู่ครั้งหนึ่งต้นไม้อะค่ะ
ก็คือที่ร้านก็มีขายเป็นถุงแบบนี้ด้วย
มี มีอ่าแล้วก็
นะคะ
แล้วก็จะนี่จะเป็นของคู่กับปลากัดทุกชนิดเลย
ตรงนี้ อันอันนี้คือใบหูกวาง
ใบหูกวางค่ะใช่
ใบหูกวางแห้ง
ใช่ค่ะเพราะว่า มันจำเป็นต้องใส่ค่ะเพราะว่าในใบหูกวางอ่ะมันจะมีสารที่มีประโยชน์กับตัวปลาค่ะ คือใส่ไปแล้วเขาจะไม่ป่วยง่าย
อือฮึ
อืมนั่นแหละค่ะอ่ะ ค่ะยังไงก็แวะมาชมปลากัดป่าที่ร้านได้นะคะ จะอยู่ที่ ตรงทางเข้าประตูเจเจมอประตูสามนะคะ เปิดทุกวันนะคะ